วันนี้ผมจะมาทำไข่เจียวครับ ผมใช้เป็นไข่สองฟองนะฮะ แล้วปรุงรสชาติง่ายๆครับ ด้วย รสดีครับ เกือบเกือบช้อนโต๊ะนะฮะ เพิ่มลดปริมาณของไข่เอาเองนะฮะ คือถ้าไข่หนึ่งฟองก็ลดปริมาณรสดีลงไป ไข่สามฟองก็เพิ่มปริมาณรสดีลงไปฮะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าครับ ตีให้ขึ้นฟองนะครับ อันนี้ผมบอก สูตรง่ายๆนะฮะสำหรับคนที่ทำไข่เจียวไม่ค่อยอร่อยนะฮะ คนที่ทำไข่เจียวอร่อยอยู่แล้วก็ตามใจครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ พอร้อนเสร็จก็ ใส่ไข่ที่เราตีลงไปนะฮะ คือไข่เจียวเนี่ยเหมือนจะทำง่ายนะ บางคนจะใส่น้ำปงน้ำปลาเนี่ย แต่ผมว่ากะรสชาติลำบากเหมือนกันนะฮะ ผมจะทอดแบบ กรอบนอกนุ่มในนะครับ คือผมจะไม่ ไม่กลับทั้งแผ่นนะฮะ จะกลับไข่แค่ครึ่งเดียวนะครับ ซอสดูไข่นะฮะ ถ้าเริ่มเหลืองเนี่ย ก็ กลับ กลับครึ่งได้เลยนะฮะ เมนูง่ายๆ กินกับข้าวสวย ฮ้อนๆ นี่ครับ แค่นี้เอง ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ คือ ตัวไข่เนี่ยผมว่า ไปทำง่ายๆฮะ ไม่ต้องไปปรุงอะไรให้ยุ่งยากครับ นะครับพลิกไปด้านหนึ่ง จะเหลืองสีสันสดใสนะครับ เมนูที่ง่ายๆ แต่หลายคน ก็ทำไม่อร่อยนะ ทำอร่อยฮะ แต่ว่า รสชาติ จะไม่ค่อยกลมกล่อม ใส่รสดีนี่ มันจะออก เค็มเล็กๆฮะ เค็ม นิดเดียวครับ แค่นี้ครับ เมนูง่ายๆ เสร็จแล้วครับ ไข่เจียวฟูหอม น่ากินครับ โอเค ขอบคุณครับ